คนมันหมานะจ๊ะอย่าหมันตัวเดิมขี้คุขี้คุข้คุขคุขคุนี่ดิอีกตัวนะครับผมใหม่ล่าสุดดูดูกองไก่เต็มปากปลิมปลาลิมพุกนเต็มปากนะจ๊ะเอาสวัสดีเียวอยอ่ะอ่ัหนึ่ง พร้อมครับอื้อโอเคมั้ยจ๊ะ